จากรูปคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าดูจากความยาวคลื่นดูจากความยาวคลื่นเนาะให้ดูความยาวคลื่นดูยังไงนึกถึงคลื่นถ้าสมมุติว่าเราไปยืนริมทะเล คนนะอันนี้คน <laughs> ไปยืนริมทะเลความยาวคลื่นหมายความว่าคลื่นลูกที่1มันยาวมากเลยกว่าคลื่นลูกที่2จะมาชนตัวเราโอเคไหม อันนี้คือมันอยู่กันแบบ ห่างๆมันอยู่กันห่างๆเพราะฉะนั้นความยาวคลื่นวัดยังไงก็วัดจากยอดคลื่นค่ะยอดคลื่นอันที่1ถึงยอดคลื่นอันที่2อันนี้คือความยาวคลื่น ความยาวคลื่นนะอันเนี้ยยอดคลื่นตัวนี้ถึงยอดคลื่นตัวนี้นี่คือความยาวคลื่นค่ะ ส่วนอันนี้ความยาวคลื่น สั้นมากๆความยาวคลื่นวัดจากยอดคลื่นถึงยอดคลื่นนี่คือความยาวคลื่น ความยาวคลื่น ในห้องสอบจริงๆควรไม่แน่ใจว่าโรงเรียนจะให้ เอา เขาเรียกอะไรนะ ให้เอาไม้บรรทัดเข้าไปไหมเนาะแต่ว่าติดไปก่อนนะติดไปก่อนส่วนใหญ่น่าจะไม่มีปัญหานะน่าจะได้ให้เข้าไปเพราะฉะนั้นความยาวคลื่นอันเนี้ยก็คือวัดที่ยอดมันเลยว่ามันเท่ากันไหมนะเราควรจะวัดอย่างเช่นข้อแรกกะเอาก็ได้เนาะแต่ว่าข้อนี้ชัดเจนอยู่ C กับ D มีความยาวคลื่นแตกต่างกันวัดแล้วเท่ากันค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงผิด A กับ B A มีพลังงานสูงกว่าโทษที B มีพลังงานสูงกว่าพลังงานนึกถึงอะไรอะเอาคนเดิมนะไปยืนริมทะเลคราวนี้คลื่นเหมือนเดิมแต่คลื่นมางี้เลยตึม ตึมอ่ะคลื่นสีแดง อันไหนคือพลังงานสูงกว่า อันไหนคือพลังงานสูงกว่าแน่นอนถ้าคลื่นมันมาสูงสูงพลังงานก็เยอะถ้าคลื่นสีแดงชนเรานี่หงายหลังแน่นอนโอเคไหมถ้าคลื่นสีแดงชนนี่หงายหลังแน่ๆเพราะฉะนั้นพลังงานขึ้นอยู่กับความสูงของคลื่นค่ะ พลังงาน เท่ากับความสูง ของคลื่น ความสูงของคลื่นนะนึกถึงคลื่นริมทะเลเลยเปรียบเทียบแบบนั้นก็ได้เพราะฉะนั้น A กับ B เทียบความสูงว่า มันสูงเท่ากันไหม A กับ B เทียบความสูงว่ามันสูงเท่ากันไหม เหมือนเดิม ถ้าไม่มีไม้บรรทัดก็คืออย่ากะด้วยสายตาค่ะเวลาอยู่ในห้องสอบเนาะไม่งั้นเราจะเสียคะแนนฟรีค่ะหลายข้ออันนี้ควรพูดด้วยประสบการณ์เลยว่าเด็กๆมักจะผิดเรื่องข้อที่แบบ เด็กกะเอาว่ามันเท่ากันหรืออะไรเงี้ยอ่ะขอเลื่อนหน่อยข้อนี้มันไม่เท่ากันเนาะโอเคไหม มันไม่เท่ากันเนาะระดับความสูงของคลื่น B มันน่าจะสูงกว่าคลื่น A พลังงานก็มากกว่าค่ะพลังงานมากกว่าเนาะเพราะว่าคลื่นมันสูงกว่าแน่นอนว่าตัวที่พลังงานสูงสุดก็คือตัวนี้ พลังงานสูงสุดก็คือตัวนี้เพราะฉะนั้น2ข้อนี้เหมือนจะมีข้อถูกแบบ2ข้อเนาะ2ข้อความยาวคลื่นมากกว่าความยาวคลื่นก็วัดจากยอดคลื่นถึงยอดคลื่นใช่ไหมถึงยอดคลื่นโอเคข้อนี้ผิดแน่ๆคลื่น A เคลื่อนที่ช้ากว่าคลื่น B ข้อนี้จริงๆถ้าตามฟิสิกส์จริงๆมันต้องคำนวณแบบละเอียดนิดนึงเนาะ อัตราเร็วหายังไงนะอัตราเร็ว หาได้จากระยะทางส่วนด้วยเวลา หาได้จากระยะทาง ส่วนด้วยเวลา ระยะทางในที่นี้ก็คือ ระยะทางนะในที่นี้ก็คือความยาวคลื่นค่ะ ความยาวคลื่น บังเอิญว่าข้อนี้เขาไม่ได้บอกเวลามาเขาไม่ได้บอกเวลามาแต่ถ้าข้อนี้เขาเรียกอะไรนะ สำหรับป.6 เนาะข้อนี้ควรว่ามันโหดไปนิดนึงก็คืออนุโลมได้ว่ามันเป็นทั้ง2และ4เพราะจริงๆมันต้องมีการเทียบกันแต่ว่าการเคลื่อนที่อันนี้มันไม่มีเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น ไม่รู้เหมือนกันว่าสนามสอบ เขาตอบข้อไหนนะเขาตอบข้อไหนแต่ส่วนตัวควรให้ทั้ง2และ4โอเคไหมให้ทั้ง2และ4